ฟีโน่ ร้อยสิบห้า ไอ นะครับมาด้วยอาการ ขี่ไม่ไปมั้งหรือไงไม่รู้นะครับเจ้า เจ้าตัวบอกว่าเจ้าของรถนะครับบอกว่าเปลี่ยนสายพานมาแล้วนะครับ ลองดูครับ ไม่ไปนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาเปิดดูนะครับว่าสาเหตุอะไรนะครับ ให้ผมเดาดูคือ น่าจะเป็นที่ สายพานไม่ตรงรุ่นนะเดาดูนะครับ แล้วเดี๋ยวเราแกะดูยังไม่ได้แกะน็อตสักตัวเลยนะครับดู ไม่เห็นอะไรแล้วนะครับ เหมือนฝาใบพัดแตกนะครับดูแล้วเนี่ย อืมเอาเรื่อง แสดงว่าใส่ไม่ดีแล้วก็มีการหลุดออกมาเดาดูนะฮะเดี๋ยวเราแกะกันต่อ นะครับอาจจะลืมขันตัวนี้หรือเปล่า น็อต โอ้ <coughs> นี่ นี่ <coughs> โอ้ แทกฝานี่หมดเลย ใส่พานนี้ถูกตรงรุ่นอยู่มั้งนี่ ตรงรุ่นนะแต่ใส่กลับด้านเฉยๆแต่หลักๆคือตัวนี้คลายออกมาเนี่ย นี่ เดี๋ยวลองดูกันครับ <coughs> เอาลอง